สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ จอมเวทมืดเป็นปัญหากับเราแน่ ตัวละครของเรามีเลเวล-1ค่าพลังทางกายภาพและค่าความอดทนเองก็มีเพียงแค่อย่างละ1แต้ม การสวมใส่เกราะหนักแห่งเมนเกลช่วยให้เราได้รับค่าพลังทางกายภาพมาอีก5แต้ม รวมทั้งหมดเป็น6แต้ม ด้วยค่าสถานะที่มีอยู่ ส่งผลให้พลังชีวิตของเรามี34หน่วย อย่างน้อยตัวเราก็ยังคงจะชกพวกมันได้สัก 2-3 ทีก่อนจะได้ไปเยี่ยมกับยมพบาล เราหนีไปจากที่นี่ได้หรือเปล่านะ ในเมื่อไม่ว่ายังไง ภารกิจมันก็กำลังจะล้มเหลวอยู่แล้ว ขอเพียงรักษาชีวิตไว้ได้ก็ยังดี เราจะตายไม่ได้เด็ดขาด เพราะในเกม Satisfy ผู้เล่นคนใดที่ตาย2ครั้งติดๆกันภายใน1วัน ผู้นั้นจะถูกห้ามไม่ให้เข้าเกมได้อีกเป็นเวลา 12 ชั่วโมง ล็อกเอาท์ ท่านไม่สามารถล็อกเอาท์ออกจากเกมได้ในขณะนี้ ว่าแล้วไง นี่มันเป็นความรู้พื้นฐานอยู่แล้ว ผู้เล่นจะออกจากเกมไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นในระหว่างการทำภารกิจจำกัดเวลา ที่จริงมันก็มีวิธีฝืนออกจากเกมอยู่แต่บทลงโทษที่ตามมานั้นร้ายแรงเอาเรื่อง หลังจากที่ล้มเหลวในการล็อกเอาท์เรายังคงหาทางหนีอื่นๆต่อไป แต่ไม่ว่าจะคิดมากแค่ไหน มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะหลบหนี เพราะในเมื่อวิหารแห่งนี้คือฐานทัพใหญ่ของเราผู้ศรัทธาแห่งยาทาน คนที่เข้ามารุมล้อมได้เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าเราจะหนีด้วยวิธีไหน แต่มันก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยด้วยความเร็วการเดินที่อยู่ในระดับเต่าคานของเรา รีบลงไปชั้นใต้ดินกันเถอะ ในระหว่างที่กำลังคิดแผนของเราอยู่โดรันก็ตะโกนขึ้นพร้อมกับขว้างมีดสั้นออกไป2อันใส่กลุ่มผู้ศรัทธาแห่งยาทาน ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเพียงพริบตา มีดสั้นเล่มหนึ่งเสียบเข้าที่ดวงตาส่วนอีกเล่มหนึ่งเสียบเข้าที่หัวใจของอีกคน ไม่รอช้าโดรันรีบย่นระยะของตนเข้าไปหาผู้ศรัทธาแห่งยาทานที่กำลังส่งเสียงร้องอย่างโหยหวนด้วยมีดที่อยู่ในความมืด ทางเปิดแล้ว จู่ๆผู้ศรัทธาแห่งยาทานคนดังกล่าวก็นิ่งเงียบไป คอหอยของมันถูกมีดของโดรันเฉือนทิ้ง ร่างของ NPC ดังกล่าวค่อยๆสลายไปพร้อมกับแสงสีเทาที่สว่างขึ้น และอดชื่นชมโดรันไม่ได้จริงๆ ตัวเราไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้เลย จึงไม่อาจรู้ได้ว่าเราผู้ศรัทธาแห่งยาทานมีเลเวลเท่าไหร่กันแน่ แต่ตามปกติแล้ว NPC ภายในวิหารส่วนใหญ่จะมีเลเวล 150 ขึ้นไปทั้งนั้น วิหารแห่งนี้เองก็น่าจะเหมือนกัน การที่โดรันจัดการกับพวกมันได้อย่างง่ายดายทำให้เราไม่อยากจะคิดว่าแท้จริงแล้วโดรันมีเลเวลเท่าไหร่กันแน่ เขาเป็น NPC ที่มีชื่อเสียงงั้นเหรอ มุมมองของเราที่มีต่อโดรันเปลี่ยนไปทันที ไม่แน่ ถ้าหากมีโดรันคอยช่วยแล้วก็ภารกิจระดับ S ครั้งนี้เราอาจจะทำสำเร็จก็เป็นได้ 3,000 ทองเลยนะ นั่นหมายถึง 3,600,000 วอนเลยทีเดียว แถมยังมีสมญานามบุตรเขยแห่งเอิญอีก เรายืนจินตนาการถึงการที่ค่าสถานะทั้งหมดบวก 20 แต้ม แถมพ่วงด้วยภรรยาสุดสวยพรหมจรรย์อีกหนึ่งคน เราจะกลายเป็นหลอดชั้นสูงที่มีอาณาเขตเป็นของตนเอง และเราก็จะได้ขูดรีดภาษีจากผู้เล่นและพวก NPC หน้าโง่นั้นด้วย หากเราได้เป็นลอร์ดชั้นสูงจริง เราจะมีรายได้ทุกเดือนโดยที่ไม่ต้องทำอะไรงั้นเลยสินะ นี่มันเยี่ยมไปเลยไม่ใช่หรือไง เราเริ่มส่งเสียงเชียร์โดรัน ยอดเลย สู้มันโดรัน ผมชื่นชอบคุณมานานแล้ว นานแล้วงั้นเหรอ คุณไปเห็นมาจากไหนกัน ระวัง ทางนั้นลำตัว ระวังลำตัว ถึงแม้โดรันจะตกตะลึงกับท่าทีที่เปลี่ยนไปของเรา แต่เขาก็สามารถหลบการโจมตีจากศัตรูได้ทั้งหมด ทว่าลำแสงสีเทาดูเหมือนจะถูกกระหน่ำโจมตีเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน โคตรเก่งเลย โดรันยังคงซัดอาวุธลับที่ซ่อนอยู่ในตัวออกไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อ 2 เดือนก่อนเกม Satisfy มีการถ่ายทอดสดการต่อสู้ของผู้เล่นคลาส Assassin ลำดับที่ 1 ในเกมคนปัจจุบัน โอซอสดีมอน แต่หากเทียบกับโดรันแล้วก็เขาคนนั้นก็จะกลายเป็นเด็กทารกไปในทันที หมอนี่มันเก่งกว่าอาเชอร์สัก3เท่าได้เลยไม่ใช่หรือไง ไม่ได้การ เราต้องตีสนิทเขาเพื่อขอให้ช่วยฆ่าไอระยำอาเชอร์ให้ได้ เราผู้ศรัทธาแห่งยาทานเลิกสนใจเราและหันไปรุมจัดการกับตัวปัญหาอย่างโดรันแทนทว่าพวกเขาก็ไม่อาจหยุดโดรันได้ เพราะโดรันเอาแต่เล็งคนที่กำลังร่ายคาถาเพื่อคอยชนะการได้เอาไว้ จะมีอะไรอ่อนแอไปกว่าจอมเวทมืดที่ไม่สามารถร่ายเวทมนต์ได้อีก ยอดไปเลยโดรัน คุณเหมือนเทพมาโปรดผมจริงๆ ทันทีที่มีการร่ายมนต์จอมเวทผู้นั้นจะถูกมีดของโดรันเสียบเข้าไปในปากทันที เจ๋งเป้ง หากเราพึ่งพาโดรันไปเรื่อยๆภารกิจหนนี้ก็คงไม่ยากอีกต่อไป น่าสมเพชจริงๆที่เราพยายามปฏิเสธภารกิจอยู่หลายครั้งในก่อนหน้านี้ เราพยายามเดินตามโดรันไปด้วยย่างก้าวที่เชื่องช้า ต้องขอบคุณเขาที่หยุดรอเราเป็นพักๆ คุณกำลังรอผมอยู่งั้นเหรอ ใจดีจังเลย โดรันกวาดสายตามองไปรอบๆด้วยสีหน้าที่ไม่สู้ดีนัก พวกมันเริ่มฉลาดขึ้นแล้วสิ พอได้ยินดังนั้น เราจึงกวาดสายตามองไปรอบๆแล้วพบว่าเราผู้ศรัทธาแห่งยาทานที่ยืนรายล้อมอยู่กำลังสลับกันท่องบทร่ายคาถาแห่งความมืดขึ้นทีละคน เหล่าดวงวิญญาณจากใต้ดินที่ได้รับการอวยพรทั้งหลาย จงใช้ความโกรธแค้นและความหวาดกลัวตรึงร่างของศัตรูให้อยู่กับที่ซะ ผู้ใดก็ตามที่รู้สึกหวาดกลัวแขนขาพวกมันจะต้องรู้สึกหนักอึ้งจิตใจจะต้องแตกสลายกำลังใจในการต่อสู้หมดลงกลายเป็นเพียงตุ๊กตาที่ไร้วิญญาณ หากมีจอมเวทมืดเพียงคนเดียวที่ร่ายคาถา โดรันคงจัดการกับมันได้ก่อนที่จะท่องมนต์จบ ทว่ามันกลับสลับกันท่องคนละบท เมื่อจบการร่ายคาถาทั้งหมด เวทมนต์จึงถูกใช้งานออกมาได้โดยไม่ถูกโดรันขัด เตรียมรับมือ เรากระชากคอเสื้อของโดรันพร้อมกับกล่าวออกไปด้วยน้ำเสียงที่ฉุนเฉียว จะให้เตรียมตัวอะไรอีก ทำอะไรสักอย่างสิวะ มันสายไปแล้วล่ะ ใบหน้าของโดรันชุ่มฉ่ำไปด้วยเลือด พลังความมืดสีดำกำลังห้อมล้อมร่างของโดรันไว้จนทั่ว ไม่นะ ถ้าแกตาย ฉันก็จบสิ้นนะสิ ตัวเราลงเรือลำเดียวกับโดรันมาแล้ว โดรันก็เปรียบเสมือนหัวเรือ หากไม่มีโดรันเราก็ไม่มีทางเอาชีวิตรอดได้ตามลำพังบนเรือลำนี้แน่ เราสาปแช่งใส่โดรันที่กำลังกระอักเลือดคำโต บัดซบ ถ้ารู้ว่าจะเป็นอย่างนี้ ฉันไม่น่าฝากความหวังไว้กับแกตั้งแต่แรกเลย แต่ทันใดนั้นเองแหวนที่โดรันสวมอยู่บนนิ้วก็ส่องประกายแสงสีเขียวออกมาอย่างน่าประหลาด สีหน้าของโดรันดูดีขึ้นมาทันใด อะไรกัน เหล่าผู้ศรัทธาแห่งยาทานที่กำลังยืนอยู่ตกตะลึง เขาถูกโดรันโจมตีเข้าในที่เผลอระหว่างการร่ายมนต์ครั้งใหม่
แหวนวงนี้มีความพิเศษเล็กน้อย มันสามารถปกป้องผู้สวมใส่จากคำสาปและพิษได้ ทว่าการป้องกันนั้นทำได้เพียงบางส่วน หากรับการโจมตีมากๆเข้า ผมก็อาจจะแย่เอาได้ ดังนั้นผมจึงควรเลี่ยงการถูกโจมตีให้ได้มากที่สุด
แน่นอน ผมรู้อยู่แล้วว่าท่านโดรันผู้ยิ่งใหญ่จะต้องมีแหวนวิเศษอยู่กับตัว แหวนวงนี้คงอยู่ในระดับ epic ขึ้นไปแน่นอน มีวิธีไหนที่เราจะได้มันมาใช้บ้างไหมนะ ในขณะที่เรากำลังคิดอยู่นั้น โดรันก็เปิดฉากการสังหารหมู่อีกครั้ง แม้จะถูกมนต์ดำโจมตีเข้าไปบ้าง แต่เขาก็สามารถเปิดทางได้สำเร็จ โดรันรีบพุ่งไปยังบันไดที่พาลงไปยังชั้นใต้ดินในทันที
ตามมาเร็ว
ได้เลย ตรงกันข้ามกับการขานรับที่รวดเร็วของเรา ฝีเท้าดังเต่าคลานทำให้การก้าวเดินเป็นไปอย่างยากลำบาก จอมเวทมืดที่อยู่ด้านหลังยังคงพยายามไล่ตามมาพร้อมกับร่ายคาถาใส่ แต่ทั้งหมดก็ไร้ผล ทันทีที่พวกมันเปิดปากออกมีดสั้นของโดรันก็จะเสียบเข้าไปที่คอหอยในทันที คุณหนู โดรันรีบเดินลงมายังห้องใต้ดินชั้นล่างที่มืดมิด เขาพบหญิงสาวแสนสวยคนหนึ่งกำลังถูกมัดตรึงอยู่กับแท่นบูชา แท่นบูชาดังกล่าวตั้งอยู่กึ่งกลางห้องอันมืดมิดแห่งนี้ โดรันได้วิ่งเข้าไปอย่างไม่คิดชีวิต ทว่ายังคงมีจอมเวทมืดอีกนับสิบที่คอยขัดขวางอยู่ เราเห็นดังนั้นก็หัวเราะออกมาอย่างเสียงดัง ไอ้พวกโง่ จะมาเป็นศัตรูกับเรางั้นเหรอ แค่นี้มันไม่พอหรอก โดรันจัดการพวกมันซะ
ได้เลย
โดรันพยักหน้าพร้อมกับเหวี่ยงมีดสั้นออกไปด้านหน้า แม้เขาจะดูเหนื่อยล้าไปบ้าง แต่ศัตรูจำนวนเพียงเท่านี้ไม่มีทางคะนางมือโดรันแน่ ตัวเราสั่นระริกด้วยความดีใจ ในหัวจินตนาการไปถึงภาพที่จอมเวททั้งหมดถูกจัดการไปทีละคนสองคน จนกระทั่งสัญลักษณ์ภารกิจสำเร็จเด้งขึ้นมา ฉันขอรับไปแล้วนะ ทั้ง3,600,000 วอน และบุตรสาวแห่งเอิญ เคร่ง จู่ๆก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น อาวุธลับที่โดรันขว้างออกไปได้หยุดตรงกลางอากาศและตกลงกระทบกับพื้นทั้งหมด โดรันที่คิดจะพุ่งเข้าไปโจมตีซ้ำได้ชะงักฝีเท้าอยู่กับที่และตัดสินใจไม่เข้าไป
บาเรียงั้นเหรอ
โดยปกติแล้วคลาสจอมเวทมืดจะไม่มีทักษะบาเรียเวทมนต์ นอกเสียจากจะเลื่อนคลาสขึ้นไปสู่ขั้นที่2เท่านั้น ในขณะที่เรากำลังสับสนงุนงง หญิงสาวเยาว์วัยผู้หนึ่งได้เดินออกมาจากกลุ่มของจอมเวทมืด เธอมีรูปลักษณ์ที่งดงามและน่าตกตะลึงอย่างสุดขีด ความงามของเธอได้ทำให้บุตรสาวของเอิร์นดูหมองลงไปในทันที ใบหน้าของเธอทำไมถึงดูคุ้นตามากนะ เราฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ตัดสินใจเหลือบขึ้นไปมองด้านบนศีรษะเพื่อดูชื่อตัวละคร ทันใดนั้นเองเส้นขนทั่วร่างก็ลุกสู้ขึ้นมาอย่างฉับพลัน Blood Witch The Blood Witch แม่มดโลหิต ID ยูรา ผู้เล่นสาวชาวเกาหลีอันดับหนึ่งแห่งคลาสจอมเวทมืด ในการจัดอันดับผู้เล่นรวมทั้งหมดเธออยู่ในลำดับที่ 5 ถือเป็นคนดังที่เคยปรากฏตัวตามสื่อหลายครั้ง ด้วยรูปลักษณ์ที่งดงามหมดจดและทักษะในการเล่นเกมที่ยอดเยี่ยม ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ ยูรามองมาที่เราพร้อมกับเหยียดแขนออกมาเล็กน้อย ต้องขอโทษด้วยนะ แต่ฉันคงยอมปล่อยเหยื่อบูชายัญให้ไม่ได้จริงๆ เปลวเพลิงสีแดงรูปร่างดาบโผล่ออกมาจากฝ่ามือของยูราแรงกดดันที่แผ่ออกมาจากดาบเล่มนั้นนับว่ารุนแรงและกดดันกว่าปกติเป็นอย่างมาก แตกต่างจากเราจอมเวทมืดที่ยืนอยู่อย่างลิบลับ ทันทีที่ดาบเล่มนี้ปรากฏออกมาตัวเราก็รู้สึกได้ถึงภัยคุกคามอย่างใหญ่หลวงในทันที เรามาไกลถึงขนาดนี้เพื่อที่จะตายงั้นเหรอ ทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้นะ ตัวเราในตอนนี้ มีแต่ความสิ้นหวัง ทันใดนั้นเอง หน้าต่างข้อความระบบได้ปรากฏขึ้นที่ตรงหน้า ท่านถูกโจมตีอย่างรุนแรง ผู้ที่จะกลายเป็นตำนานย่อมไม่มีทางเสียชีวิตง่ายๆ ด้วยพลังชีวิตอันน้อยนิดในตอนนี้ ท่านจะเป็นอมตะ 5 วินาที ในตอนนี้เราเหลือพลังชีวิตเพียง1หน่วยเท่านั้น เกือบลืมไปซะได้ ด้วยสมญานามผู้ที่จะกลายเป็นตำนานของเราทำให้เราเป็นอมตะชั่วคราวก่อนที่จะตายไปจริงๆ ยูราเผยใบหน้าอันแสนตกตะลึงทันทีที่เห็นว่าเรายังคงมีชีวิตอยู่ หลังจากที่ถูกเธอโจมตีเข้าไปอย่างจังแล้ว เมื่อครู่เป็นการโจมตีแบบ critical ไม่ผิดแน่ หากดูจากของสวมใส่ นายน่าจะมีเลเวลประมาณ 80 เท่านั้น แล้วทำไมถึงยังยืนอยู่ได้อีก ยูราถามขึ้นมาพร้อมกับถอยกลับไปหลบที่ด้านหลังเหล่าผู้ศรัทธาแห่งยาฐานด้วยความที่เธอกลัวว่าโดรันจะทำการโจมตีสวนกลับไป เมื่อดูตามหน้าสื่อต่างๆ เธอคนนี้จะยิ้มอย่างสุขุมเยือกเย็นอยู่ตลอดเวลา ทว่าคงมีเราเพียงคนเดียวละมั้งที่มีโอกาสได้เห็นใบหน้าอันแสนตื่นตะลึงของเธอในครั้งนี้ เรารีบวิ่งนำเข้าไปพร้อมกับตะโกนบอกกับโดรันว่า เร็วเข้า รีบจบทุกอย่างภายใน 5 วินาที ผมจะใช้ตัวเองเป็นโล่ให้ คุณจะต้องฆ่าพวกมันทั้งหมดให้ได้ ผมเชื่อใจคุณนะโดรัน เวทมนต์ทุกอย่างรวมไปถึงของยูราได้กระหน่ำโจมตีใส่ลำตัวของเราอย่างรุนแรง หมายความว่าในตอนนี้โดรันสามารถโจมตีได้อย่างอิสระจนกว่าเวทมนต์ชุดต่อไปจะร่ายเสร็จ นับเป็นสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นมากที่สุด นั่นแหละ โจมตีเข้ามาเลย ไม่ว่าจะรุนแรงขนาดไหน แต่ฉันก็ไม่มีวันตายเว้ย นี่คงจะเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ ที่ผู้เล่นไร้อันดับสามารถยืนหยัดต่อสู้กับผู้เล่นติดอันดับได้แบบนี้ เราวิ่งผ่านจอมเวทมืดคนอื่นๆ และพุ่งเข้าใส่ยูราอย่างไม่คิดชีวิต เวทคำสาปนานาชนิดได้ปะทะกับร่างกายของเราอย่างไม่ขาดสาย ส่วนโดรันก็วิ่งตามหลังเรามาพร้อมกับจัดการจอมเวทมืดที่อยู่ข้างหลังไปให้หมด ทันใดนั้นเอง โดรันตัดสินใจพุ่งเข้ามาเหยียบหลังเราพร้อมกับทะยานไปหายูราอย่างรวดเร็ว ยูราแม้จะสับสนและตกใจอย่างสุดขีด แต่เธอก็ยังสามารถปัดป้องการโจมตีทั้งหมดจากโดรันไว้ได้ ดูเหมือนว่าโดรันกำลังชิงความได้เปรียบไว้ได้ดีเลยทีเดียว
พวกเราทำได้แน่
ตัวละครของท่านเสียชีวิต เป็นเพราะโดรันเหยียบหลังเรางั้นเหรอ
อะไรเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ ทำไมโลกมันถึงได้โหดร้ายแบบนี้
ทันใดนั้นเอง ข้อความระบบก็เด้งขึ้นมาพร้อมกับสายตาที่พร่ามัวของเรา ภารกิจล้มเหลว เลเวลของท่านลดลง 2 ระดับ เลเวลของท่านกลายเป็น-3 ท่านเสียชีวิต 2 ครั้งติดกันภายใน 24 ชั่วโมง ท่านจึงไม่สามารถกลับเข้าเกมได้อีกภายใน 12 ชั่วโมงหลังจากนี้ เป็นแบบนี้จนได้ ตัวเราจ้องมองไปยังการต่อสู้อันดุเดือดของโดรัน ไม่สิ ภาพสุดท้ายที่ติดตาเราก่อนจะดับวูบไป คือภาพของบัตวิชสารเลวคนนั้น จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ